เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Camry นะครับปี 2004 รถสวยเลยครับ เครื่องเกียร์ดี สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน ขายกันถูกๆ 58,000 บาทท่านเอง รถพร้อมใช้ครับ ตัวสีด้านบนอาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียบ้างนะครับก็เล็กๆน้อยๆครับตามอายุการใช้งาน ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มค่าครับหรือไม่ก็ไปปั่นสีหน่อยก็สวยครับ ปี 2004 เกียร์ออโต้ขับดีเลยนะครับ เบาะหนัง กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แผงสวิตช์แผง control ตัดลายไม้ พร้อมเครื่องเล่นเสียงด้วย มีแอร์ทั้งตอนหน้าตอนหลังครับ เบาะใหญ่กว้างนั่งสบาย ช่วงล่างนิ่มนวล ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับ สีถลอกแกถึงเนื้อเหล็กเลย ก็คือไม่เคยซ่อมสีไม่เคยโดนชนนั่นเองครับ 58,000 บาทราคานี้สุดคุ้มครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ